เดี๋ยวครับ อยู่กัน Demon-kung game player ทอเดี๋ยว ทัวร์นาเมนต์ ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ ตาแรกเจอกับโจทาโร่ รอแป๊บมาแล้ว โอ้ยเชี่ยแล้ว อือหือโดนต่อยจะได้หน่อย กูลืมปิดเน็ตอีกแล้ว ปิดสิ ปิด เอ้ยเหลือเหลือ เหลือเหลือ โอ้ตาสองเจอกับมาดาระ หลบทันด้วย ตีมาแล้วเออ โอ้ เจอกันนารุโตะ ชิวๆอะครับ จบไว้สัตว์ ปุ๊บ What the heck ไวเกิน ขอฮาร์ดเลยละกัน อือหือนี่ อิจิโกะแล้ว โอ้โห ตาแรกเจอโจรเซฟชิบหายละ อืม มันขว้างหินได้ รัวปะรัวปะโอ้เจอขว้างหิน อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้วิธีต้องใช้พลังน้ำไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้ยพลังอะไรนะที่มีสายฟ้าด้วยอะ
อ่า ไม่ต้องใช้
เหรอ เจไม่มีให้เหรอ
ฮะมี อ๋อ
ถามเธอหน่อยนะที่อยู่ไม่ใช่
บังใครอ่ะ
ไม่ใช่เออ
อ๋อ โจเซฟ อ๋อ ฮามอน
เออครับไม่อืมอืม
ไม่มี โอ้โห โหด ค่อยตึงมือหน่อย
อืมอีจะเปิดใช่ไหม
โอ้โห
โอ้
ชิวๆอะครับ อุ้ยเดี๋ยวก็ไม่ชิวกันแล้วเนี่ยดิ เฮ้ยยังไม่ตายอีก เคสกาเคโซ
ไปสิ
แปะ
อืม การที่โกงของตัวสี่สี่นี่เอง
โหมดใหม่ โหมดทัวร์นาเมนต์ มาแล้ว โอ้ตาสองเจอมาละละอีกโอ้ยอีกแล้ว ตีฟรีเคสกาเคโซ แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วอะ หายไปหลอดหนึ่งแล้วอะ ชิวๆ โคตรแรง
นี่เดทโน้ตเหรอเนี่ย เฮ้ย เดทโน้ตเฉยเลย
โอ้โห นั่นแหละความโกงของอิจิโกะอะ มันตีไกล เป็นตัวละครฟรีที่เอ่อโหดมาก
เอาตรงนะ
โอ้เจอเจอโจทาโร่
จริง เอ้ย โจทาโร่ ระวังเด้อ
โอ้โหอยู่คัตตุกโรกะเอ็นสนิคโนอิจิโกะนิสเนสโลกะ พูดไม่เป็นว่ะ ช่างแม่ง อืม
มันยิงได้เรื่อยๆไหม
เดี๋ยวเลื่อย
เอาเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ชาร์จก่อน ขั้นสุดยอด อืม ที่จริงอ่ะเฮ้ยบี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  เออ What the heck โอ้โหยุ
อ้ย ไอ้โคตร
โอ้โห
เอ้ย นี่ทำไมแรงจัง
ต้องตีธรรมดา นี่นะรอจังหวะชาร์จอยู่ใช่ไหม จะพลิกให้ดู
กลัวว่าฉันกลัวแหละ skill นั่นแหละต่อย
เรียบร้อยชนะ ชิวๆอะครับ
easy
easy easy นี่โหมด hard นะเนี่ย
แล้วแล้วได้ของ
ปิง
แล้วได้ของอะไรไหมโอ
อู้แป๊บเดียวอุ้ยซื้อตัวละครใหม่ได้เลย
้
ซื้อ skin ได้นะ
แล้วซื้อเลย
เออ เออแป๊บหนึ่ง เอาก่อน
แล้ว คืออิจิโกะนี่คือตัวละครแจกฟรี
ใช่แจกฟรี
แต่เป็นแจกฟรีที่โกงมาก
ซื้ออะไรดีวะ เฮ้ย พี่เห็นไหมไอ้เงาตรงนี้น่าจะแพงนะดู แน่ๆมีเอสตาอยู่ นี่เห็นไหมไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ นี่ไอ้ตัวนี้มันใหญ่เนี่ย
มันซื้ออะมันซื้ออะ
มันซื้อไม่ได้ ต้องปลดล็อกด่านไปเรื่อยก่อน
เอาสิ พอแล้วหนับไปเรื่อยๆสิลองดู แล้วแล้ว แล้ววิธีปลดล็อกอันเนี้ย
ก็แค่ซื้อ skin สองพันห้านะ โคตรแพง อืมแต่ผมมีร่างแป๊บนึง
เอาเลยก็ได้
ร่างเท่าไหร่วะ สี่พันอู้
ปลาไม่ได้อย่างนี้อยู่แล้ว
อืม มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ซึ่ง
เอ๊ะ เอาไปลองโชว์พี่ดูหน่อยว่าพี่อยากรู้มาก ว่าว่ามันเก่งไหม
โอเค เก่งอยู่ แป๊บนึงนะ ผมขอซื้อตัวละคร อินุยาชะก่อน
เอ้ยอ๋อ รู้จักตัวนี้จำได้ มันเคยอยู่ในไอ้นี่มัน
เฮ้ยหรือก็เฮ้ย เอาก่อนดีกว่า
ก่อน this is the ก่อนเนี่ย
ปิ้ง นี่เอาตัวนี้ แล้วก็เอาก่อนตัวละครใหม่ไปโดนเลย
เชฟ
ฝั่งมันเอา เทพพิบตาโยรุอิจิแล้วกัน กะ กูจำชื่อมันไม่ได้แล้ว จำชื่อไม่ได้
เอาเลย
จำชื่อไม่ได้ อึบ easy พอเรามาทดสอบตัวละครเฉยๆเฮ้ย โอ้โห เป็นไง ยังบอกว่าเทพพริบตา ปาดไป หนู โอ้ย
คือแรง
เดี๋ยว
ก็คือมัน
skin มันไม่เท่ๆเฉย
ก็คือท่าเดียวกันก็คือท่าปากเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่ามันจะแรงกว่าเดิมนิดนึง เอาลงมาตายนะ เอ้า ไม่มีมานะ เออ บาดไป เฮ้ย เดี๋ยวสลับไปก่อนก่อน โอ้โหเอาไม่ทัน
มันตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยก่อนมาแล้ว อยาก อุ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ เออ ไอเทพพิบตาโยรุอิจิ อ๋อ เป็นการพูดเข้าไปไต่ skill แรกมาลอง ulti ดูสิแป๊บนึง ฮึบอุ้ยไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เออ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห อิจิโกะตัวแบก skill นี่มันมันจะเป็นร่างมืดแต่ ulti ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ปุ๊บแต่แรงอยู่ เป็นร่างมืดเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบมีออร่ารอบตัว ปุ๊บ
อืม นี่ก็เท่นะ
เฮ้ยมานาฟรี แบะ คิดดูนะใน skill ulti มันแป๊บนึงรอมันพุ่งเข้ามา ulti เออเป็นไงเป็นร่างสีดำ
ใช่
เอาเฮ้ยจะไปว่าอย่าโอ้โหย ไอตัวที่ผมใช้ทัวร์นาเมนต์เมื่อกี้นี่หว่าโอ้โหย
เออ
เกือบก้อน ปล่อย
เดี๋ยวดิกูอัดตอน
น่าจะแพ้ว่ะ ปังโอ้ยได้ใช้ อ๋อเป็นการเป่ายิงฉุบ
ใช่
โอ้ยไม่ใช่อีกแล้ว นี่อยากเห็น skill ชัดๆจังเลย ก่อนจะมาแปะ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 โดดธรรมดาโอ้ย combo เข้ามาเลยเข้ามาเลย ปังเฮ้ยไม่ได้ใช้ ขอมานาคืนหน่อย บุก แรงอยู่
มาเกมนี้มีตัวดูดมานะ
ไม่อะต้องเก็บมานาจากพื้นเอา
อ๋อ ใช่ใช่ไหม
หูกอนวิ่งโคตรไว
ตัวที่ยิ่งตียิ่ง ยิ่งยิ่งดูดมา
ไม่ตีแล้วมานาฝ่ายตรงข้ามมันจะหล่น
อ๋อ
อืม
อ๋อนี่ไง
เนี่ยหล่นละเห็นไหมเป็นรูปลำ
ไม่เก็บเหรอ
เก็บแล้วเนี่ย
อ๋อ
เก็บมาได้น้อยปึ๊บปังเอาไม่โดน ไปทีนึง เฮ้ยอย่าบอกนะก่อนทิกอะ ซื้อมาเล่นๆเลยเฉย
อ๋อ
อุ้ย อย่าบอกนะต้องใช้กรต่อยเนี่ย เฮ้ยกลางโลก ปู เฮ้ยวันพันแมน เมื่อกี้ก่อนพวกกันไปต่อยแปะเดียวตายเลย
เฮ้ย
โอ พีสัสๆโอ้ได้คอยมาสิบเก้า
วันท่า โอเด้เพื่อนเอ๋ย
no exit จบคลิป
อ๋อ อาชีพอยู่ไหนเนี่ย
อืม
เพิ่งรู้เนี่ย